มาจ้าก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยงตอนเที่ยงค่ะก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยง นี่โอ้เฮ็ดกินเองเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเนื้อสด แซ่บค่ะมาเด้อพี่น้อง คือแบบแบบเถอะน้อ ลงก่อน อร่อยอร่อย โอ้ บ่ตะเกียบค่ะเอานี่เลยเอาส้อมเลยนี่ หืม ฮ้อนค่ะ ยังฮ้อนอยู่ ชิ้นหมู อืม อาหารเที่ยงแต่เป็นบ่ายค่ะ เนื้อสดค่ะ อร่อยมาก อืม
เอาเข้ามา เอา
<laughs> กินผักกับจังหน่อย กินกับลูกชิ้น อืมตักเอาลูก
เอาอยู่ไส
อืม อืมโอเค
เขาคือเป็นเหลวๆเหรอ
อืม
เขาบูดบ่
บอบอ ได้อยู่
หมองหนึ่งบ่หมองหนึ่งเหลวหมองหนึ่งแข็ง
เขาแซ่ อืม
เอา
เขายาหนูที่น่ะ
อยากกินหมูกรอบ
หมูกรอบบ่มีดอก
หมูกรอบมีตู้เย็นเนี่ย
บ่มี
มีอยู่ มื้อแลงก็จังกินลูก
อู้เขาเหลวเดี๋ยววะ
อืม
เจ้าเขาเหลวเหรอ เหลว
เขาย่าหนูยังว่า
เขาเหลวเหลว
กินได้บ่
จักว่ะ
ตักให้ลูก
บ่ได้ก็ไม่กินข้าวเหนียว
ตักเอาลูกตาเอากินได้อยู่ของดีอยู่
ตักโหลดง่ายกว่านี้แล้วก็ตักเอาโหลดเถอะ
ตักเอาลูกมันเป็นข้าวนิ่ม
กินน้ำอย่างแนวอะไรเถอะ
มันเป็นข้าวนิ่มลูกครับ
โอ้ย บ่ได้ว่าให้เฮ็ดน้ำซุแนวซุอย่างดอก
เอาละเอาละเอาละ
ยังคือต้องเว้าจั่งซี้นำเอา